เมื่อวานการจัดกิจกรรมบิก ที่ห้างฟีนิกซ์เห็นไหมครับมันแสดงชัดเจนว่าหลายชาติเขาไม่สนใจอเมริกาแล้ว ฉะนั้นวันนี้นะทองคำมันยังไปเรื่อยๆเพราะทองคำเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้มามันต้องขุดมันต้องค้นมันต้องหา ใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีอย่างจำกัดมันใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์สร้างขึ้นไม่ได้นะทองคำดังนั้นทองมันก็เลยไปเรื่อยๆผมเชื่อว่ายังไงนะเผลอๆทอง1 บาทละแสนนะผมว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินฝัน เพราะคนเราจะถือที่มันปลอดภัยถือเงินบาทวันนี้ก็ไม่ใช่จะปลอดภัยนะ วันนี้คุณเลือกคนที่ฟังผมหลายๆคนเนี่ยถอนเงินจากธนาคารไปซื้อทองหมดแล้ว เพราะมาฝากเงินไว้ธนาคารแม่งดอกเบี้ยน้อยนิด แถมยังไม่รู้แบงก์จะล้มวันไหนอีกแต่ถือทองคำไว้กับมือนี่ครับแม่งมีแต่ขึ้นเห็นไหมครับ เห็นไหมทั่วโลกเขาแห่ตุนทองอ่ะ แต่มีไทยโง่นี่ครับที่ยังไปตุนบิตคอยอ่ะ ไทยสีเทานี่แหละครับ ใช่ไหมก็รู้อยู่วันนี้อเมริกันดันบิตคอยสุดตัวอยู่แล้วเพราะมันคือทางเลือกสุดท้าย ถ้าอเมริกานะชนะสงครามรอบนี้ได้ก็แน่นอนเปลี่ยนเงินสกุลแน่นอน ถือว่าโอกาส reset ระบบการเงินโลกใหม่ ให้ใช้บิตคอยเป็นเงินสกุลหลักยกเลิกดอลลาร์ไปเงินสกุลใหม่ก็จะใช้ในการซื้อขายคือบิตคอยน์ทั่วโลก ก็ต้อง เอาเงินสกุลมาแลกใช่ไหมครับ เป็นบิตคอยน์แล้วคิดดูดิครับไอ้ ตอนนี้เราครับใช้เงิน33 บาทแลกได้1 ดอลลาร์ แต่ต้องใช้แสนดอลลาร์ไปแลก1บิตคอยน์ไอ้ชิบหายมึงจะเอาเงินที่ไหนไหว <laughs> คุณจะเอาเงินที่ไหน เห็นไหมอเมริกาแม่งโอ้โหตอนนี้มันก็ครอง GDP โลกเหมือนเดิมดิเพราะว่าเงินมึงแม่ง1 เหรียญบิตคอยน์มึงต้องเท่ากับเงินกูเท่าไหร่ครับ100,000 เหรียญอะไรครับ3 ล้านใช่ไหม กูต้องใช้เงิน3 ล้านกว่าบาทเพื่อจะไปแลกบิตคอยน์มึงเหรียญเดียวนี่นะไอ้ชิบหายใครจะไหว ท้ายสุดมันต้องแตกพาแน่เลยครับ มันก็จะแตกพาบิตคอยน์มันครับ จากเดิมที่มีอยู่ปริมาณไม่กี่ล้านเหรียญ ขยายเต็มเพดานเลยครับเพื่อกลับมาอยู่ในระบบเดิม เห็นไหม มันมีปริมาณเท่ากับจำนวนเงินดอลลาร์เริ่มต้นแต่ว่าอย่าลืมครับ1 เหรียญของมึงเนี่ย แม่งมีมูลค่ามหาศาลหลังจากที่ดอลลาร์ท่วมโลกเห็นไหมครับ ดังนั้นอเมริกาเนี่ยแม่งเคี่ยวลากดินนะเอาเปรียบชาวบ้านเขาตลอด ฉะนั้นวันนี้ที่คริปโตมันพุ่งเนี่ยก็อะไรหนึ่งอเมริกาดันสองไอ้พวกที่ถือดอลลาร์ไว้เยอะ ไม่รู้จะไปไหนแล้ว เอาไปถือเป็นคริปโตไว้ก่อนชั่วคราวเกิดอะไรขึ้นกู อพยพหนีได้ทันก็ขนทำใดอันเดียว แล้วก็ เงินทุจริตคอร์รัปชันวันนี้ เป้าหมายอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่คริปโตไงมึงจะขนยังไงมึงซุกเงินไว้หมื่นล้านเนี่ยมึงจะเอาไปยังไง ฉะนั้นการเทรดไปเป็นคริปโตคือทางออก ใช่ไหมดังนั้นวันนี้จีนรัสเซียจึงจับมือกันแน่นไม่ยอมให้เงินคริปโตนะมีผล ใช่ไหมวันนี้ถึงต้องพยายามผลักดันเงินสกุล BRICS currency ขึ้นมาให้ได้ ถึงแม้จะเป็นเงินดิจิตอลก็ตามเถอะแต่ว่า เงินดิจิตอลของบิกมีทองคำค้ำประกันครับ มูลค่าชัดเจนว่ากี่เหรียญเท่ากับกี่ออนกี่วันก็ว่ากันไปแต่คริปโตดอลลาร์ตอนนี้มันมีแค่ดอลลาร์ค้ำประกันว่าตอนนี้นะ1เหรียญคริปโตคือ100,000เหรียญดอลลาร์ค้ำประกันแต่ไอ้เงินที่มึงค้ำประกันมันกำลังเป็นแบงก์กงเต็ก นะครับ ฉะนั้นวันไหนก็แล้วแต่ที่โลกทิ้งดอลลาร์ได้ก็คือการล่มสลายของคริปโต นะครับนะ ฉะนั้นเงินกระดาษนี่ครับ มันจะ แข็งแกร่งหรือไม่แข็งแกร่งมันอยู่ที่เศรษฐกิจของประเทศนั้นนะครับ อเมริกาวันนี้ เศรษฐกิจอ่อนแอขาดดุลการค้าหนี้ทั่วประเทศ ดังนั้นเงินดอลลาร์จะแข็งต่อไปได้ยังไงครับ ผมนึงไม่ยอมให้ประเทศไทยตกขบวนบิกไงผมต้องพยายามทำไงก็ได้ทุกวิธีทางที่จะผลักดันให้ไทย นะอยู่บนขบวนบิก รัฐบาลไม่สนใจไม่เป็นไรแต่เอกชนไทยยอมไม่ได้ครับ เพราะมันคืออนาคตของประเทศเราอนาคตของลูกหลาน มึงจะเดินตามอเมริกันโดยไม่ใช้สมองไม่ได้พาเราเข้าสงครามอยู่แล้วยังไม่รู้ตัว ดังนั้นวันนี้ประเทศเรากลับสู่ประเทศไทย อเมริกาคือพี่เบิ้มของเรา กำลังเสื่อมถอยอย่างหนักจากภาวะหนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด นะครับอเมริกาขาดดุลการค้า นะครับขาดดุลการค้าให้ใครให้จีนให้ทั่วโลก อเมริกาบังคับให้ทุกคนต้องถือพันธบัตรสหรัฐเอาไว้เพื่อเป็นการค้ำประกัน อเมริกาไม่ยอมใช้หนี้ฝรั่งเศสไม่ยอมใช้หนี้อังกฤษแต่ใช้การออกพันธบัตรให้มึงถือไว้และกูให้ดอกเบี้ยมึง วันนี้หลายๆชาติเองก็เริ่มกะกระอ่วนกับวิธีการบริหารเงินของอเมริกามันจึงมีทีท่าว่าเห็นด้วยกับ บิกส์ เพราะบิกตั้งขึ้นมาเพื่อการค้า เป็นการแลกเปลี่ยนทางการค้าและ วัฒนธรรม รวมถึงการท่องเที่ยว แต่อเมริกาวันนี้คุณใช้แต่สงครามในการลุกลามเข้าไปทั่วโลก ใครไม่คุณไม่พอใจใครคุณก็คว่ำบาตร ใช่ไหมคุณก็ใช้แสนยานุภาพทางทหารไปบีบเขา แล้วก็สร้างความวุ่นวายประเทศนู้นทะเลาะประเทศนั้นประเทศนี้และคุณก็ใช้การถือโอกาสเข้าไปแทรกแซง แล้วก็ขายอาวุธอย่างเดียวนะไอ้ไทยหลายคนก็ยังแม่งโง่เง่าเต่าตุนอยู่ดีไม่ยอม ตาสว่างสักทีกูก็พูดจนเหนื่อยจะไม่รู้จะเหนื่อยยังไงละ นะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับ รัฐบาลไทยวันนี้อ่อนแอมากขนาดนี้ผมนึกไม่เห็นด้วยที่ประเทศไทยจะรบกับใครนะณเวลานี้นะ มันก็เหมือนทีมแมนยูครับ ที่วันนี้ขาดความเชื่อมั่นในตัวผู้นำนะครับแพ้แม่งตลอด <laughs> เห็นป่ะ คุณดูนะเลสเตอร์ซิตี้นะ ทีมกิ๊กก๊อกกระจอกก็ง่อยวันหนึ่งนะ มีโค้ชดีไหมครับมีผู้นำดีไหมครับ สามารถรวมจิตใจของกลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว ขณะที่แมนยูแม่งมีเต็มไปด้วยนักเตะระดับโลกเลยแต่ผู้นำทีมแม่งไม่แข็งแกร่งไหมครับลูกทีมขาดความเชื่อมั่นแพ้ เหมือนกันประเทศไทยวันนี้นะ มึงไม่ต้องไปรบกับใครแพ้ เพราะทหารไทยหรือประชาชนไทยไม่รู้จะรบเพื่อใคร ถ้ามีการเกณฑ์ทหารไปรบกูหนีแน่แล้วกูไม่ไปหรอกกูจะรบพวกมึงทำส้นตีนอะไรล่ะ กูไปรบไปเสี่ยงชีวิตแต่พวกมึงสบายกอบโกยมึงก็ไปรบกันเองเนี่ยกูไม่ไปถ้าประเทศไทยมีสงครามกูหนีทัพแน่นอนกูไม่ไป ฉะนั้นไอ้พวกที่มึงเอ้ยเลยมึงไปรบไม่ได้ไอ้สัตว์มึงไปเองเลย มีผู้นำอย่างนี้จะไปเสียสละเพื่อมันทำต้นตีนอะไรครอบครัวตระกูลมันสบายคุกก็ไม่ต้องติด แล้วกูต้องไปเสี่ยงชีวิต รบเหรอมึงฝันไปเถอะ แต่ในพวกรบเลยมึงไปกันเองนะกูไม่ไปนะ แต่ตอนแรกกูก็เรื่องโกรธแค้นนะที่ไทยโดนลุกลานแล้วกูจะไปปกป้องชาติเพื่อส้นตีนอะไรวะ จะรบไปทำไม พวกมึงสุขสบาย แต่พวกกูลำบาก นี่ไงผมบอกเดี๋ยวกูจะเลี้ยวกลับไทยเนี่ยตอนนี้ล่ะกำลังจะเลี้ยวเข้าไทยแล้วพูดถึงประเทศไทยทีไรมันอารมณ์มันขึ้น เด็กที่แม่งไม่มีประสบการณ์อะไรเลยวันนี้คือคนที่กุมชะตาชีวิตของคนไทย66ล้านคนอยู่ ไอ้หัวงอกที่เล่นการเมืองมาทั้งชีวิตวันนี้มึงก็ยอม เป็นเบี้ยใต้ตีน ฉะนั้นวันนี้มึงไม่ต้องรบกับใครหรอกครับ มึงแพ้ตั้งแต่คิด เพราะเราไม่มีแม่ทัพ ทำไมไม่เห็นเลยว่าสัญญาเนี่ย วันนี้เตียบานประกาศเลยว่าเกาะกูดคือกรณีพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา หนังสือพิมพ์กัมพูชาโพสต์ออกข่าวเรียบร้อยแล้วว่า ผู้นำของเขามีความรู้เกาะกูดนั่นแหละคือกรณีพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา แต่เราบอกเขาขีดอ้อมเส้นให้เราแล้ว มึงเห็นไหมยังไม่ทันรบมึงก็แพ้แล้ว มันแทบจะถวายดินแดนเราให้กับประเทศเขมรไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเมื่อเขมรยังกล้าลุกรานเราแล้วว้าล่ะครับ ว้าบอกกูไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีเลยกับไทยนะ แถมว้านี่คือศัตรูกับไทยเรารบกันมาแล้วหลายครั้ง ใช่ไหม อย่าลืมว่าไทยมีความสัมพันธ์ดีกับไทยใหญ่ ชนกลุ่มน้อยอื่นๆที่ใช้ในการเป็นรัฐกันชน นะว้าเขาอยู่กับพม่า ว้าเขาอยู่กับจีนว้าเขาได้ประโยชน์จากจีนเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรจากไทยเลยเขาได้ประโยชน์นี่คือขายยาเสพติดให้เราเท่านั้นเอง นะ วันนี้ว้าเนี่ย คุณคิดดูเลยว่า3จังหวัดชายแดนใต้ยังอยากจะเป็นประเทศเลย แล้วคุณไม่คิดเลยว่าว้าก็อยากจะเป็นประเทศอะ วันนี้ว้าตอนเหนือนี่เข้มแข็งพอเรามีจีนหนุน พม่ายังไม่กล้าเลย วันนี้ประเทศไทยกำลังอ่อนแอมากเลยครับฉะนั้นว้าใต้หรือว้าแดงนี่ครับ จึงมีการซ่องสุมกำลังกันมาอย่างมากมาย ก็เกิดจากความผิดพลาดของเรานี่นะครับที่ยอมให้เขาตั้งรกรากอยู่ตรงนั้นมาเป็น10 ปีแล้ว มึงมาตื่นเต้นตอนนี้ เศรษฐกิจของว้าคืออะไรครับสิ่งผิดกฎหมายไงครับ วันนี้เขาได้เงินจากลูกค้าชั้นดีของไทยเนี่ย เพราะประเทศไทยไม่ยอมปราบปรามยาเสพติดไงลูกค้าชั้นดีเลย เขาก็เลยมีเงินมากมายซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในอดีตว้าไม่กล้ากับเราแต่วันนี้อาวุธยุทโธปกรณ์เขาไล่หลังเรามาแล้วเนี่ย แล้วมึงจะไปรบกับเขาตอนนี้มึงก็ส่งลูกหลานไปตายดิครับ ฉะนั้นคุณต้องรู้ให้ลึก ไม่ใช่รู้ผิวเผิน ผมนี่แม่งกว่าจะนี่ต้องไปค้นคว้าข้อมูลมาจนเอามาพูดเนี่ยนะรู้ว่าทำไมสถานการณ์ณเวลานี้ ประเทศที่อ่อนแอคุณก็เห็นอยู่ในว่ามันมีแต่ประเทศที่วุ่นวายประเทศที่เข้มแข็งอ่ะ ไม่มีใครกล้ารังแกหรอกครับ ประเทศเรานี่แม่งจนก็จนหนี้ทั่วประเทศการเมืองอ่อนแอประชาชนแตกแยกไอ้รบกับใคร ไอ้พวกไหนที่เรียกร้องลบมึงไปไปเลยกูไม่ไปกูหนีทหารแน่นอน แล้วนี่นักการเมืองมันก็กำลังรวมหัวกันปล้นชาติมึงไม่เห็นเหรอ ไอ้พรรคส้มเป็นตัวดีกูไม่เห็นมึงพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ชาติเลย มึงไปได้แม็กไอ้จัดไม่ไปเป็นหมานะ กูจะดูมึงไปเปล่ากูไม่ไป นะฮะ แล้วว่า วันนี้ว้าเขาอยากจะเป็นประเทศ เขาเริ่มพัฒนาเศรษฐกิจเราไอ้ไทยก็ไปทำอะไรไปทำคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่นั่น ไปสนับสนุนบอลสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายแหล่สีเทาทั้งหลายแหล่ที่ว้า จีนก็ขายอาวุธให้ว้าเพลินนี่ครับเพราะว้าขายยาเสพติดให้ไทย ได้เงินจากไทยไปซื้ออาวุธจากจีน แล้วจีนมันเรื่องอะไรอ่ะกูจะมาเพราะวันนี้ไทยมันฝักใฝ่อเมริกาไงแล้วใครที่มีความคิดจะไปคุยกับจีนมึงจะไปคุยเขาอายเขาทำส้นตีนอะไร กับชนกลุ่มน้อยเล็กๆมึงยังไม่มีเวลาปราบปรามเลยเขาบุกพื้นที่มาเอาแมวดิ้นตายก็ร้องเป็นหมากันแล้วเขาครอบครองมาเป็น10 ปีพวกมึงไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยมาตื่นเต้นส้นตีนอะไรกันตอนนี้ มันเป็นแผนของไอ้พวกชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่า เพื่อจะได้เปิดทางให้ไทยรบกับว้าเพื่อจะได้ลากอเมริกาเข้าประเทศไงคุยพวกมึงโง่ ไม่รู้เรื่อง ดังนั้นวันนี้เราต้องใช้สติ เสพข่าว แล้วก็อย่าไปบ้าตามไอ้พวกปั่นมัน วันนี้เราอยู่เฉยๆประชาชนน่ะดีที่สุดไม่ต้องพูดอะไรเลยนอกจากต่อต้านรัฐบาลขี้โกง เรื่องความมั่นคงให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายมั่นคงเขาเรารู้น้อยมาก เขาบอกว่าลุกลามแผ่นดินมึงไม่รู้เขาลุกมาเป็น10 ปีแล้ว เฮ้ย จัดการ หัวข้อวันนี้ก็บอกอยู่แล้วไง วันนี้ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ก็รู้อยู่อเมริกาพยายามจะเปิดสมรภูมิก็พูดยกตัวอย่างซีเรียไปแล้วไง วันนี้ก็ยกตัวอย่างประเทศไทยไงว่าวันนี้ อเมริกาชอบใช้ประเทศอื่นในการลุกรานจีนไง มันนึกพยายามจะเกิดความแตกแยกแล้วก็กดดันกองทัพ กองทัพก็เต้นอยู่ตอนนี้ประกาศขีดเส้นตายวันที่18ถ้าเกิดเขาไม่ออกเอาไง ยกขึ้นมาแล้วเฮียมึงมั่นใจเหรอว่าแม่มึงจะไม่โดน เห็นไหม วันนี้ไอ้ไทยนี่แหละครับกำลังกดดันกองทัพ เพื่อเปิดศึกพอเปิดทัพเป็นไงครับ ไอ้การก็เสียบดิครับไอ้รู้หรือยัง จีนก็ไม่สนใจหรอกไอ้ถ้าเกิดเขามองดูว่าประเทศไทยนะมึงอ่อนแอถึงขนาด มึงต้องมาขอให้กูช่วยปราบปรามชนกลุ่มน้อยว้านี่นะแสดงว่าประเทศไทยแม่งไม่มีศักยภาพแล้วฉะนั้นถือโอกาสนี้แล้วครับในการที่ลุกรานไทย แบ่งไทยเป็นสิ่งเสี่ยงเลยนะครับเอาฝั่งขวาเขมรเอาไปแล้วกันมึงอยากได้ไม่ใช่เหรอไอ้ฝั่งซ้ายพม่ามึงเอาไปเลย ตอนเหนือเดี๋ยวกูเอาเองแล้วกันเพราะกูได้ว้าอยู่ในพื้นที่กูก็ว้ากันลุกยึดภาคเหนือเราเลย ท้ายสุดประเทศไทยก็จะถูกลบออกจากแผนที่โลก มึงไม่เห็นแล้วว่านาโต้วันนี้มันแบ่งยูเครนไปกี่ส่วนอ่ะ แต่นั้นวันนี้กูไม่ไว้ใจไอ้พวกส้มกูบอกตรง เพราะมึงอิงอเมริกาไง กูเริ่มเสียวแล้วเนี่ยว่ามึงกำลังชักศึกกบาลแล้วกูว่าเหตุการณ์เนี่ยอเมริกาอยู่ข้างหลัง ฉะนั้น อ่านเสพข่าวแล้วนิ่งๆมึงด่ารัฐบาลพอถ้ามันโกงแต่มึงอย่าไปยุ่งเรื่องความมั่นคงเพราะมึงรู้น้อยมาก ทำไมพม่าไม่กลัวเราอ่ะ ก็พม่ามีจีนหนุนหลังอ่ะว้าไม่กลัวเราก็มีจีนหนุนหลังเขมรไม่กลัวเราก็มีจีนหนุนหลังไง เห็นไหม วันนี้ถ้าประเทศมึงเข้มแข็งเนี่ยจีนเกรงใจมึงเดี๋ยวก็สั่งลูกน้องให้อย่าไปยุ่งกับแม่งมันค้าขายกูอยู่มูลค่ามหาศาล แต่วันนี้ไทยแม่งกลัวส้นตีนมากๆเนี่ย ตบกระบาลแม่งเลย แต่ถ้าไทยมีผลประโยชน์กับจีนเนี่ยไอ้ประเทศสามประเทศนี้มันคือสมุนของจีนมันจะกล้าซ่ากับไทยได้ไง แต่วันนี้มันทำให้เราอ่อนแออะไรไอ้การมันก็ยิ่งทำให้เราแตกแยกไปเรื่อยๆเพื่อที่มันจะเสียบไงท้ายสุดมันก็ถือโอกาสใช้เราเป็นเหมือนยูเครนแล้วก็ซีเรียไง ไอ้พรรคเด็กเป็ดมันจะไปรู้มันจะไปคิดอะไรทันไอ้เหี้ย ในพรรคมันมีแต่ทหารปลดระวางอ่ะ ทหารที่ไม่มีความรู้ทางด้านยุทธวิธี กูเห็นนายพลหลายคนที่มาออกทีวีหลายคนรู้น้อยที่หมายนอนรู้น้อยกว่ากูอีกวะเนี่ย แล้วก็พูดเป็นตัวเป็นตะ อย่าไปฟังไอ้ทหารอิงการเมืองไอ้พวกนี้นะแม่ง ถ้ามันเจ๋งจริงมันต้องเป็นผบ.ทบ.แต่ถ้ามันเป็นทหารขี้คอกเนี่ยมันไปไม่ถึงไหนหรอกก็ต้องไปเกาะตูดนักการเมือง ทหารที่เล่นการเมืองคือทหารที่ไม่มีอนาคตไงมันถึงมาเล่นการเมืองไง วันนี้ถ้าเกิดไทยมีผลประโยชน์กับจีนนะ กูว่าว้าไม่กล้ากับเราแล้วกัน เพราะว้าต้องพึ่งจีนไง วันนี้ทำไมว้าไม่เกรงใจเรา ก็เหี้ยกับประเทศมึงอ่อนแออย่างขนาดนี้ นี่ขนาดผมพูดให้คิดแม่งยังเป็นคนยังไม่ยอมคิดยังกวนตีนอีกถ้านี่ผมถึงผมพูดเนี่ยมึงไปหาฟังที่ไหนลำบากมาก กูดูทหารที่ออกทีวีแต่ละคนแล้ว กูโดนเตือนอีกแล้ว ครับ นะ วันนี้ ประเทศไทยนะต้องเข้มแข็งก่อน แล้วภัยทั้งหมดมันจะหายไป แต่ถ้าเรายังอ่อนแอยังทะเลาะกันเองแบบทุกวันนี้นะ ไม่มีใครเกรงใจเราแล้ว เพราะอะไรครับก็นักการเมืองไงครับ นักการเมืองวันนี้ทำประเทศไทยอ่อนแอ ทะเลาะกันเองทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง ใครจะกลัวเราเรามีผลประโยชน์ในชาติไหนก็เกรงใจเราทางนั้นนะแต่วันนี้เราไม่มีผลประโยชน์กับเขาไงครับ นะผมเชื่อว่าว้าเองก็อยากจะเป็นประเทศ นะครับและยิ่งโดยเฉพาะดินแดนที่ตรงที่กำลังลุกลามเนี่ยมันคือทำเลทองในการขายยาเสพติด วันนี้มึงไม่ต้องไปเรียกร้องให้จีนหรือเรียกร้องให้ใครมาช่วยแล้วครับ จะยิ่งประจานไส้ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยกำลังไส้เน่า วันนี้ต้องทำการเมืองไทยเข้มแข็ง นายกพูดว่าไม่ยอมเสียโอ้ยไว้ก่อกูมึงยังไม่มีปัญญาเลย วันนี้คุณรู้ว่าที่ช่องบกอ่ะลาวก็สูงสองสูงกำลังอยู่ วันนี้คุณรู้ว่าที่ช่องบกเนี่ย แต่มันยังไม่เป็นข่าวเดี๋ยวมึงดูไม่กี่วันก็เป็นข่าว หลายประเทศเริ่มเห็นไทยกำลังอ่อนแอก็เริ่มลุกมาเอาได้มากิโล2 กิโลก็ยังดีนี่ ไอ้ส้มเนี่ยกำลังทำให้กองทัพอ่อนแอ วันนี้คือจุดที่จะลุกลามไทยได้ดีสุดเพราะตอนนี้เรากำลังไม่มีเสถียรภาพครับ และคนไทยยังเป็นเหยื่อง่ายในการถูกปั่นหัววันนี้สื่อแต่ละช่องคุณไปดูเลยครับ มันสื่อเลือกข้างทั้งนั้นเนี่ยใครชอบใครก็เชียร์ฝั่งนั้นฝั่งนั้นแต่ผมไม่เชียร์ใครทั้งนั้นหรอกครับ ผมอาจจะเคยเชียร์บางพรรคแต่ผม เริ่มเห็นสันดานของมันผมก็เริ่มถอยออกมาครับ ผมอยากให้คนไทยนะอย่าไปรักใครจนแบบถวายหัวจนมองไม่เห็นข้อด้อยของมันนะครับ ใช่ไหม ไม่มีใครรักประเทศไทยมากกว่าคนไทยครับ วันนี้นักการเมืองผมยังนึกไม่ออกคนนักการเมืองคนไหนรักชาติคุณลองบอกชื่อมาสักคนได้ไหม บอกชื่อหน่อยเนี่ยไอ้ตระกูลไหนที่มันรักชาติ ขนาดที่ดินการรถไฟมันยังยึดเลยอ่ะ ที่วัดมันยังเอาเลยอ่ะ มันยังโกงเลยแล้วมันจะมารักชาติได้ยังไง ไทยจะเจริญในยุคไหนเหรอ แม่งต้องน้ำท่วมหลังเป็ดแบบนู้นนะถ้าดูจากสถานการณ์นะเวลามองไม่เห็นอนาคตครับ ผมนึกคิดว่ารอให้แม่งแล้วหรือปล่อยให้แม่งล่มสลายทีเดียวไปเลยวะ แล้วเหลือเท่าไหร่เอาแค่นั้น วันนี้อาจจะเกิดกระแสรักชาติขึ้นมาก็ได้หลังจากที่เราต้องสูญเสียภูเขาไปหนึ่งลูกสูญเสียชายทะเลเสียเกาะไปหนึ่งเกาะ เราเสียช่องบกไป เราเสียหมดตอนนี้เรารู้ว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าไม่สู้เราเสียชาติแน่นั่นแหละวันนั้นคนไทยรู้สึกคลั่งชาติขึ้นมาครับ ลุงตู่มึงไปไกลๆกูหน่อยได้ไหมวะ คือจนถึงวันนี้เราไม่เหลือที่จะต้องถอยแล้วครับก็เหมือนสิงคโปร์ไม่เหลือแล้วเหลืออยู่เกาะแค่นี้มึงไม่ช่วยกันสู้ไม่สร้างชาติมึงก็อดตายกันไปพร้อมๆกันครับน้ำดื่มก็ไม่มีเพราะมาเลก็ไม่เอาแล้วใช่ไหมครับ นะครับ นั่นแหละครับ พวกเราต้อง มีสติแล้วนะวันเวลานี้นะอย่าให้ใครปั่นหัวครับ ผมไม่เคยปั่นหัวพวกคุณนะผมแค่เอาหลักฐานข้อมูลมาพูดให้คิด ที่เหลือคุณจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่พวกคุณเลยผมไม่เคยบังคับให้ใครต้องเชื่อตามผมนะครับ แต่คุณดูเลยสื่อบางช่องเนี่ยแม่งปั่นหัวคนไทย มันพยายามหว่านล้อมล้างสมองให้คนไทยเชื่อตามที่เขาพูดครับ ไอ้ลุงตู่มึงอะนะ ไม่มีความรู้ทางด้านเศรษฐกิจเลยแม้แต่น้อยไอ้ที่นี่ทั่วประเทศตอนนี้กับลุงตู่มึงนั่นแหละ นะฉะนั้นมึงอย่ามาพูดชื่อลุงตู่นะกูจะอ้วก